สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดบทที่สามในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาโดยสรุปมาให้นะคะ เพื่อจะให้นักเรียนทำความเข้าใจก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้ในเรื่องของรูปทั่วไปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์จะเขียนในรูปของ A คูณสิบยกกำลัง n นะคะ ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n โดยมีข้อแม้ว่าเมื่อ a หรือว่าตัวหน้าเนี่ย a ตัวนี้นะคะ จะต้องมีค่านะคะ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่นะคะน้อยกว่าสิบพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือนะคะ มีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปนั่นแหละนะคะ แต่ว่าไม่ให้ถึงสิบนะ ทีนี้เวลาที่เรานะคะเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ เช่นนะคะ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เขาจะใช้จำนวนมากๆ เช่นหนึ่งล้านล้านล้านปีแสงเงี้ยนะคะ ก็จะต้องเติมหรือว่าเขียนนะคะจำนวนที่มากนะคะ ซึ่งไม่สะดวกนะคะต่อการเขียนหรือว่าต่อการอ่านนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูรูปทั่วไปนะคะที่ตัวอย่างที่เราสามารถนำมาเขียนได้ ตัวอย่างนี้อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดในหนังสือของนักเรียนนะคะ อ่าเริ่มที่จำนวนแรกก็คือ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นนะคะสองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นอ่ะเรามาดูบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกถ้าเราเขียนเป็นสองร้อยแปดสิบเอ็ดคูณสิบยกกำลังสี่ถามว่ามันอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n หรือยังอ่ะมันอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n แล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เข้านะคะ เงื่อนไขหรือว่าข้อแม้ที่เขากำหนดว่าไอ้ตัว a เนี่ยค่ะ หรือว่าตัวหน้าเนี่ยนะคะ จะต้องมีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป แต่ไม่ถึงสิบอ่าตัวนี้สองร้อยแปดสิบเอ็ดเลยสิบถึงสิบแน่นอน เพราะฉะนั้นทำยังไงดีนะคะ เราก็จะนำสองร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยมาเขียนใหม่นะคะ เป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณด้วยหนึ่งร้อยหรือจำง่ายๆว่าเราจำที่เลขสองเห็นไหมคะสองร้อย สองร้อยก็คือสองคูณกับหนึ่งร้อยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณกับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คือสิบยกกำลังสองนั่นเอง บางคนอาจจะหลงลืมเนาะว่า เอ๊ะ ไอหนึ่งร้อยนี่สิบยกกำลังสองได้ไงนะคะสิบคูณสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นสิบคูณสิบก็คือสิบยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อันนี้ทบทวนให้นะคะ บางคนก็ไม่ลืม บางคนก็อ่าอาจจะลืมไปบ้างนะคะ อันนี้ทวนให้เนาะ ต่อไปค่ะ เราไปดูนะคะ เมื่อเราได้ในรูปของ สองจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสอง และอย่าลืมว่าเราคูณ สิบ ยกกำลังสี่ด้วย อ่ะ นักเรียนดูในเรื่องของการคูณและยกกำลัง ฐานเหมือนกันคูณกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรคะ อ่า ถูกต้อง ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน และฐานนั้นจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน เพราะฉะนั้น สิบ ยกกำลังสองบวกยกกำลังสี่ก็จะได้มาเป็น สิบ ยกกำลังหกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น เมื่อเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะเขียนได้เป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังหกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ อ่ะ ต่อไปจำนวนที่มีค่ามากๆแล้ว ก็จะต้องมีจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ในคลาสนี้นะคะ ในคาบนี้คุณครูจะนะคะ สอดแทรกเนื้อหาของจำนวนน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้อย่างได้อย่างไรบ้างนะคะ คุณครูจะสอดแทรกเข้าไปด้วยและแบบฝึกหัดนะคะ ครั้งหน้าก็จะมีในเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับตัวอย่างจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ เรามาดูที่จำนวนที่เขาให้มา จำนวนที่เขาให้มาก็คือ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดสอง มีทั้งหมดกี่ตำแหน่งคะ อ่า มีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง ทำไมคุณครูถึงถามว่ามีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง เดี๋ยวมันจะมีคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอสอนวิธีที่เป็นทางการก่อนเนาะนะคะ มันจะมีวิธีนับแบบลัดอยู่นะคะ อ่ะ มีทั้งหมดกี่ตำแหน่งคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด ห้า ตำแหน่ง เวลาเรานับเราจะนับหลังจุดทศนิยมนะคะ เราจะไม่นับศูนย์ข้างหน้าด้วยนะ อ่ะ มีทั้งหมด ห้า ตำแหน่ง อ่า ห้า ตำแหน่งนะคะ บางคนอาจจะเหลือบเห็นคำตอบแล้วแหละนะคะ อ่ะ เราไปดูนะคะ ถ้าเราใช้เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เราก็นับดูมี ห้า ตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่งส่วนสิบ ตำแหน่งที่สองส่วนร้อย ตำแหน่งที่สามส่วนพัน ตำแหน่งที่สี่ส่วนหมื่น ตำแหน่งที่ห้าส่วนด้วย หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คูณด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่งแสน นั่นเอง บางคนบอกว่า อุ๊ย ครู ทำไมครูเริ่มมาด้วย เก้าร้อย ล่ะ เพราะว่า เห็นตอนแรกครูบอกว่าตัวหน้าเนี่ยเขาห้ามถึงสิบ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะไปยังไงต่อนะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ คูณหนึ่งส่วนหนึ่งแสนหรือว่าคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังห้านั่นเองอ่าอันนี้หน้าตาคุ้นๆไหมหน้าตาคุ้นๆไหมคะที่สมบัติเลขยกกำลังบอกว่า a ยกกำลังลบ n อ่าเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เช่นเดียวกันก็คือหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ก็เท่ากับเท่ากับอะไรคะ a ยกกำลังลบ n เช่นกันดังนั้นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังห้าก็จะได้เป็นสิบยกกำลังลบห้านั่นเอง ตัวนี้ก็จะได้เป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบสองคูณสิบยกกำลังลบห้าถามว่ามันอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n หรือยังอ่ะอยู่แล้วนะคะแต่นะคะอยู่แล้วแต่ว่าตัวหน้าเป็นไงคะตัวหน้ายังอ่า ยัง เกินอะไรคะอ่าเขาบอกว่ามีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปแต่ไม่ถึงสิบนะตอนนี้มันไม่ใช่ว่าถึงสิบแล้วมันเกินสิบไปเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อนมาเป็น เก้าจุดเจ็ดสอง เมื่อกี้เก้าร้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เก้าจุดเจ็ดสอง ก็ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คือสิบยกกำลังสองนั่นเองแต่อย่าลืมว่า เมื่อกี้เราคูณสิบยกกำลังลบห้าไว้ด้วยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อยู่ในรูปของ เก้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังสองและคูณสิบยกกำลังลบห้าฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันเพราะฉะนั้น สองบวกลบห้ามีตังสองบาทมีหนี้ห้าบาทก็ต้องเหลือเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเหลือเงินทอนเหลือหนี้คะ อ่าแน่นอนว่าเราต้องเหลือหนี้เพราะฉะนั้นก็จะเหลือหนี้เป็นลบสามก็จะเป็น เก้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังลบสามดังนั้นนะคะดังนั้น อ่าตัวเล็กหน่อยนะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ละกัน ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดสองอ่า จึงเขียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เป็น เก้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังลบสามนั่นเองอ่าอันนี้คือวิธีแบบเป็นทางการนะคะทีนี้ย้อนขึ้นไปดู เดี๋ยวจะสอนวิธีนับอ่าเดี๋ยวจะสอนวิธีนับนะคะ อย่างข้อแรกเห็นไหมคะข้อแรกอ่ามันเป็นสองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะหนึ่งหมื่น จุดจุดอะไรคะจุดศูนย์ศูนย์อ่าจุดศูนย์ศูนย์เขาไม่นิยมเขียนใช่ไหมคะแต่ว่า ด้วยความที่เราจะฝึกนับจุดเก่าจุดใหม่อันนี้คือจุดเก่าใช่ไหมคะเดี๋ยวขอเขียนเป็นคนละสีนะอันนี้คือจุด เก่า อ่า ทีนี้ เราเลื่อนใช่ไหมคะ เราเลื่อนใช่ไหม เราบอกว่าเราจะเขียนเป็น อ่า เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนสีก่อน เราจะเขียนเป็น สองจุดแปดหนึ่ง ใช่ไหมคะ สองจุดแปดหนึ่ง ใช่ไหม เราก็ไปดูว่าเมื่อกี้ เราเลื่อนจุดไป เป็นจุดตรงอะไรคะ นะ เราเลื่อนจุดไปตรง จุดหลังเลขอะไรคะ อ่า จุดหลังเลขสองใช่ไหม เราก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นก็จากจุดเก่า อ่า จากจุดเก่า เดินหน้าไปหาจุดใหม่ ทั้งหมด หก ก็จะกลายเป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง หก นั่นเอง อันนี้เป็นวิธีลัดนะคะ อันนี้เป็นวิธีลัด อ่า อันนี้เป็นวิธีลัดนะคะ นับจากจุดเก่าเดินหน้าไปหาจุดใหม่ จะเป็น เลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ ก็จะเป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง หก เพราะว่าเรานับจากจุดเก่ามาหาจุดใหม่ นับได้ หก นั่นเอง ต่อไป ทีนี้เราไปดูนับถอยหลังบ้าง อ่า เราไปดูนับถอยหลังบ้างนะคะ เมื่อกี้ เรามีเป็น ศูนย์ จุดอะไรนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรานับเป็นจุดเก่า อันนี้เรานับเป็นจุดเก่านะ แล้วทีนี้ เราเขียนใหม่ใช่ไหมคะ เราต้องการรูปสัญกรณ์เราเขียนเป็น เก้าจุด เจ็ดสอง คูณ สิบ ยกกำลังอะไรนั่นเราไปนับเอา เราใส่จุดหลังเลขอะไรคะ เราใส่จุดหลังเลข เลขเก้า อ่า เราใส่จุดหลังเลขเก้า เลขเก้าแสดงว่าจุดใหม่เราอยู่ตรงนี้ อ่า จุดใหม่เราอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าจุดใหม่ เรานับมาซิว่าผ่านมาเท่าไหร่ หนึ่ง ถอยถอยหลังมาเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ถอยหลังมาสาม เพราะฉะนั้นถอย ถอยก็คือลบ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เก้าจุดเจ็ดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม นะคะ ลบสาม นั่นเอง เห็นไหม อันนี้คือวิธีลัดนะคะ อันนี้ใช้ใช้เวลาที่เรา ทำนะคะ ข้อสอบที่เป็นตัวเลือกหรือ multiple choice นะคะ โอเค ทีนี้เราจะไป ดูนะคะ ในส่วนของ แบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราอ่ะสำหรับใครที่นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เอาหนังสือมาวันนี้นะคะ อ่ะ เราก็จดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเนาะในคาบเรียน ทีนี้ คุณครู จะเปิดคลิปไว้ให้นะคะ เปิดคลิปไว้ให้แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยลอง เปิดแล้วก็ทำนะคะทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ แบบฝึกหัดของเราแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม ก หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งจงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อ่ะข้อแรกให้มา เจ็ดหมื่น อ่ะเรามาดูข้อที่สิบนะคะโอ้เห็นไหมคะจำนวนเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ เราจะนำจำนวนเหล่านี้ไปเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็จะมีข้อที่สามจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะทำจำนวนหาค่าของนะคะ หาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ในข้อที่สามนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียน ที่ไม่ได้เอาหนังสือมาให้ลอกโจทย์นี้ลงสมุดด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของวิธีทำนะคะ วิธีทำคุณครูจะพานักเรียนทำเป็นเป็นบางข้อนะคะ บางข้อก็จะเว้นไว้ให้นักเรียนทำต่อนะคะ โอเค เราจะไปดูที่ข้อที่หนึ่งใหญ่ก่อนเนาะ ข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่อ่านักเรียนดูนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขียนตามนะ ถ้าเราเขียนเป็น เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบคูณ คูณอ่า เจ็ดสิบคูณสิบ ยกกำลังสาม ได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า A เขาห้ามถึงสิบเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนใหม่จากเจ็ดสิบเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ็ดคูณกับอะไรคะ ถึงจะเป็นถึงจะเป็นหนึ่งหมื่น เจ็ดถึงจะเป็นเจ็ดหมื่นคูณกับหนึ่งหมื่นนั่นเองนะคะ คูณกับหนึ่งหมื่นเจ็ดคูณกับหนึ่งหมื่นหรือว่า เจ็ดคูณสิบยกกำลัง สี่นั่นเองนับจากศูนย์ก็ได้นะคะหนึ่งสองสามสี่อ่ะสิบยกกำลังสี่นั่นเองนะคะอ่ะข้อที่สิบนักเรียนเขียนทำเพิ่มเติมนะคะ ต่อไป ข้อที่ ข้อสามนะคะอ่ะเรามาดูนะ อ่า เอาข้อไหนดีนะให้นักเรียนลองฝึกเนาะ อ่ะข้อนี้ไหม อ่ะข้อต้นๆดีกว่าแล้วกันนะ อ่ะต่อไป เราไปดูข้อนี้ก่อน สามจุดแปดคูณสิบยกกำลังหก สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังหก สิบยกกำลังหกก็เติมศูนย์เข้าไปหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกตัวครบละ เพราะนั้นก็จะเป็น สามจุดแปด สามจุดแปด คูณด้วยหนึ่งล้านนั่นเอง สามจุดแปด คูณด้วยหนึ่งล้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น สามล้าน แปดแสน สามล้านแปดแสนนั่นเอง อ่า เห็นไหมคะ ถ้าเรานับจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกจุดพอดี โอเค อ่ะ นักเรียนเริ่มทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเดินดูเนาะนะคะ